Oscar ในปีนี้นะครับประกาศรายชื่อผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงทุกรางวัลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว รวมทั้งรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วย ผมเอาแค่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมก่อนก็แล้วกันนะว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ทางฝั่งฝากฝั่งของภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเนี่ยประกาศมาเรียบร้อยแล้วครับ มี American Fiction นะครับ มี Anatomy of a Fall มี Barbie The Holdover Killer of the Flower Moon Maestro Oppenheimer Past Life Poor Thing อ่ะแล้วก็ Past Life ตื่นเต้นที่ Past Life ได้ชิงฮะ ตอนแรกไม่นึกว่า Past Life จะได้ชิง Poor Thing แล้วก็ The Series of Interest นะครับ นี่เป็นทั้ง 10 เรื่องที่เข้าชิง Oscar ในปีนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ รายชื่อประกาศมาแบบนี้นะครับ ปรากฏว่าคนที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดมี 3 เรื่องครับ Poor Thing Oppenheimer แล้วก็ Barbie ชิงกัน 7 รางวัลต่อเรื่อง นอกจากนั้นก็มี Maestro Anatomy of a Fall ที่ชิง 5 รางวัลนะครับ รวมทั้งอย่างที่บอกครับมี Past Life ถูกเข้าเสนอชื่อเข้าชิง Best Picture ด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจและกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในวงค่อนข้างจะกว้าง ก็คือการไม่เห็นชื่อสำคัญ 2 ชื่อ ชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม ผมกำลังพูดถึงภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้นั่นเองครับ บาร์บี้ชิงเยอะก็จริงครับ 7 สาขามีทั้ง Best Picture Supporting Actor ก็คือ Ryan Gosling นะครับ Supporting Actress ก็คือ America Ferrera นะครับ Adapted Screenplay บทดัดแปลงนะ Original Song ไอ้ Original Song เนี่ยทำไมไอ้เพลง Just Ken มันชิงอยู่ได้วะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ มันควรจะเป็นเพลง Billie Eilish ชิงไหม แต่ว่า Just Ken เพิ่งจะได้ Critic Choice Award ไปนะครับ By the way ก็เขาชิงก็ให้เขาชิงไปก็ Just Ken นะครับ ชิง 2 รางวัล ชิง 2 เพลง ก็คือเพลง Just Ken กับ What Was It Made For อ่ะอันเนี้ย Billie Eilish นะครับ รวมทั้ง Costume Design แล้วก็ Production Design นะครับ เรื่องที่เขาพูดกันก็คือดาราเนี่ยแหละครับ Ryan Gosling ชิง แล้วก็อเมริกาเฟเรราชิง กลายเป็นเรื่องทันทีครับ เพราะว่ามันไม่มีชื่อของ Margot Robbie กับเกรตาเกอร์วิกชิง Margot Robbie นี่มีชื่อชิงนักแสดงนำหญิงทุกเวทีนะครับ โดยเฉพาะเวทีที่เขามีการแบ่งตลกกับหนังแบบหนังดราม่า Margot Robbie ก็จะมีชื่ออยู่ฝั่งหนังดราม่านะครับ แต่คราวนี้ แต่จะพูดก็พูดเถอะหลายครั้งนะครับ คนที่มีชื่อเด่นมากๆ ในฝั่งหนังตลกเนี่ย ก็จะมีโอกาสเข้าชิงรางวัลแบบรวมๆแบบนี้เหมือนกันในการประกาศรางวัล Oscar นะ แต่คราวนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีชื่อเอมมาสโตนเข้านะฮะ แต่ว่าไม่มีชื่อ Margot Robbie ซะอย่างนั้น ผมดูหน่อยสิว่า Oscar 2024 เนี่ย ใครชิง Best Actress บ้าง Oscar 2024 นะครับ คนที่ชิง Best Actress แล้วก็เบียดให้ Margot Robbie หล่นหายไปนะครับ ก็คือมีแอนเนตเบนนิงจาก Nyad นะครับ มีลิลลี่แกลสโตนอันนี้เป็นตัวเต็งพอสมควรนะ จาก Killer the Flower Moon มีแซนดราฮาวเลอร์จาก Anatomy of a Fall นะครับ มีคาริมูลิแกนจาก Maestro แล้วก็มีเอมมาสโตนจาก Poor Thing หมดนี้เนี่ย ผมดูไปแล้ว Maestro กับ Killer of the Flower Moon แหมคาริมูลแกนก็ดีมากนะ มัน นอกจากนั้นแล้วอีกอันหนึ่งนอกจากนั้นแล้วก็ถ้าเกิด Margot Robbie ไม่ได้ชิงเนี่ยก็ว่าเป็นเรื่องแล้วนะครับ หันไปดู Best Director ไม่มีชื่อ Greta Gerwig ครับ มี Anatomy of a Fall ที่มี Anatomy of a Fall นะครับ มี Martin Scorsese ยังไงก็ มีโตเต็งนะครับ Oppenheimer ไอ้ Christopher Nolan นะครับ Yorgos Lanthimos นะครับ Poor Things แล้วก็ The Zone of Interest ที่เป็น Jonathan Glazer ชิงนะครับ ก็กลายเป็นว่าไอ้ Best Director ที่ควรจะมีชื่อ Greta Gerwig เข้าชิงก็ไม่มีเหมือนกัน ไอ้เรื่องมีไม่มีมันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ แต่พอบาร์บี้ไม่มีชื่อเข้าชิงในรางวัลสำคัญที่เขาเต็งกันว่ามันควรจะได้เข้าชิงเนี่ย ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับ วิพากษ์วิจารณ์ว่าอะไร วิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมถึงไม่มีชื่อสองคนนี้ หรือเป็นเพราะว่ากลับไปที่เรื่องเดิมครับ เรื่องที่ Oscar ถูกครหาว่าเป็นรางวัลที่ตัดสินโดยชาย ผิวขาว สูงอายุ เพราะว่า Oscar เนี่ยตัดสินด้วย Academy ครับ Academy ก็คือสมาชิก แล้วก็สมาชิก Academy เนี่ยไม่มีหมดอายุ ก็เติมกันเข้ามาเรื่อยๆแหละครับ ทุกคนที่โหวตก็เต็มไปด้วยคนผิวขาวที่แก่เกินกว่า 60-70 เยอะไปหมดเลยครับ ปัญหานี้ดองมานานนะครับ แล้ว Oscar ก็แก้พยายาม เอาจริงๆเขาก็พยายามแก้แหละ เขาก็เอา พยายามเอาเอเชียใส่เข้าไป เพิ่มสมาชิกผู้หญิงเข้าไป เพิ่มสมาชิกผิวดำผิวต่างๆ เข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้มัน balance แต่สุดท้ายมันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วที่ผมบอกว่าพอบาร์บี้ไม่ได้ชิงรางวัลใหญ่ๆเนี่ยมันยิ่งกลายเป็นประเด็นเพราะว่าอะไร เพราะว่า บาร์บี้พูดเรื่องสิทธิสตรีแบบเต็มปากเต็มคำครับ โอ้โหพอเป็นแบบนั้นนะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องครับ ก็เลยกลายเป็นใช่สิเพราะว่าบาร์บี้พูดเรื่องที่แกไม่อยากฟังกันไง หนังมันเลยไม่ได้ชิงรางวัลสำคัญหลายๆรางวัล ทั้งนักแสดงนำหญิง รวมไปถึงผู้กำกับหญิง แล้วก็ลามไปถึงว่าใช่สิไอคณะกรรมการของ Academy เนี่ย ไม่ ชอบหนังที่พูดแบบนี้ ใช่ไหมเงี้ยก็กลายเป็นโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตครับ ซึ่งคนที่ เขินสองคนนะครับ ของงานนี้ อเมริกาเฟเรราก็ออกมาพูด อเมริกาเฟเรราก็ออกมาพูดชื่นชมหนังบาร์บี้นะครับ แล้วเธอก็รู้สึกแบบว่าก็ยินดีที่ตัวเองได้ชิงนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่หนังเรื่องบาร์บี้ทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่นะ และความยิ่งใหญ่ที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องการได้รายได้มหาศาลอย่างนั้นนะ ความยิ่งใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็คือมันส่งผลกระทบไปทั่วโลกในแง่มุมต่างๆ โดยเฉพาะในประเด็นที่หนังเรื่องบาร์บี้ต้องการจะพูดนะครับ นั่นคือมุมของอเมริกันเฟเรราแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่เอาจริงๆเขินที่สุดเนี่ย ก็คือ Ryan Gosling ครับ Ryan Gosling ถึงกับออกแถลงการณ์นะครับ ผ่านทาง NBC News นะครับ มีการรายงานว่า Ryan Gosling เนี่ย คือแกมีชื่อเข้าชิงนักแสดงสมทบเฉยเลย Ryan Gosling ซึ่งเป็นผู้ชายที่อยู่ในเรื่อง และเป็นตัวละครที่เป็น just Ken just Ken และเป็นไอ้ผู้ชายเฮงซวยนะครับ ที่จะมารู้สึกว่าแบบสังคมนี้ชายต้องเป็นใหญ่แบบนั้นน่ะ เอาไอ้ที่นี่ชิง Oscar ซะอย่างนั้นแบบเนี้ย แต่ Ryan Gosling ก็เลยออกเขินหน่อยๆ ในการที่มีชื่อเข้าชิงนักแสดงสมทบครับ แกก็เลยบอกว่า ถ้าไม่มี มันจะไม่มีเคน เคนจะดีไม่ได้ ถ้าไม่มีบาร์บี้ ตัวแกเองเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่มีชื่ออยู่เคียงข้าง ศิลปินนักแสดงที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสามารถหลายๆท่านนะครับ แล้วก็พูดชื่นชมนะฮะชื่นชมภาพยนตร์นะครับ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีบาร์บี้ ไม่มีเคน ไม่มีเกรตาเกอร์วิก ไม่มี Margot Robbie เคนก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้สองคนนี้สำคัญกับหนังเรื่องบาร์บี้ยิ่งกว่าสิ่งใด ดังนั้นถ้าบาร์บี้จะได้รับความ คำชื่นชม หรือว่าจะมีอะไรที่ได้รับการยกย่องว่ายอดเยี่ยมเนี่ย มันควรจะเป็นเกรตาเกอร์วิก กับ Margot Robbie ไม่ใช่เคน <laughs> ก่อนที่ Ryan Gosling จะลงท้ายนะครับว่า Their work should be recognized alongside with the other very deserving nominee ผลงานของเกรตาเกอร์วิก กับ Margot Robbie เนี่ย ควรค่าแก่การจดจำ พอๆกันหนังเรื่องที่ได้ชิงรางวัลเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ดังนั้น กลายเป็นประเด็นตั้งแต่ประกาศโนมินีแหละครับ ซึ่งทาง Academy เขาไม่ชี้แจงอยู่แล้วครับว่าเหตุไฉนจึงกลายเป็นอย่างนี้ อีกอันหนึ่งที่อยู่ๆซึมๆก็หายตัวไปนะ ก็คือลีโอนาร์โด ดิคาปิโออยู่ๆก็ซึมๆหายไปจาก Best Actor เฉยเลย ผมอะรู้สึกว่าลีโอนาร์โดเนี่ยควรจะได้จากเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปนะ ดูงานของแกมาหลายต่อหลายเรื่องนั้นแล้ววันนงแล้ววันนั้นอะไรพวกเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย Killer of the Flower Moon เนี่ยคือหนึ่งในที่โหเล่นดีหายเลยเล่นแบบสุดยอดมากๆ แต่ไม่มี มีใครมีแบรดลีย์คูเปอร์มีโคแมนโดมิงโกโคแมนโดมิงโกจากรัสตินนะครับไอโคแมนโดมิงโกคือไอที่กำลังจะเป็นแคงเนี่ยที่มีข่าวลือว่าจะเป็นแคงเนี่ย แล้วก็พอลเจียมัตติ ซึ่งพอลเจียมัตติน่าจะได้นะครับซิเลนเมอร์ฟี่แล้วก็มีเจฟฟรีย์ไรท์จาก American Fiction นะครับ ไม่มีลีโอซะงั้น <laughs> แต่มีโรเบิร์ตเดเนโรอยู่นะ อ่ะรอคอยครับว่าผลการประกาศรางวัล Oscar ครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับคุณเต็งเรื่องไหนเชียร์เรื่องไหนก็รอดูกันแล้วกันนะครับสำหรับการประกาศรางวัลที่จะถึงในเดือนคิดว่ามีนานะถ้าผมจำวันเดือนปีไม่ผิดนะน่าจะประมาณช่วงเดือนมีนาคมนะครับรอติดตามก็แล้วกันนะครับ ดูคอมเมนต์นิดนึงเผื่อใครอยากจะพูดถึง Oscar กับบาร์บี้เมื่อกี้มีคนถามผมว่าบาร์บี้สมควรเข้าชิงไหมคือมันยอดเยี่ยมครับแต่ผมไม่อิน คือผมแยกได้นะ ยอดเยี่ยมเหมือนดูบางเรื่องอ่ะบางที่ไอ้กระทั่งไอ้ออปเพนไฮเมอร์ก็ตามเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากแต่ถามว่าสนุกถึงกึ๋นไหมเนี่ยผมก็ไม่ได้สนุกกับออปเพนไฮเมอร์ขนาดนั้นผมสนุกกับ Killer of the Flower Moon มากกว่าอย่างเงี้ยมันเป็นมุมของความสนุกความบันเทิงในการดูมากกว่าแล้วแต่ว่าการรับรู้ว่าผลงานมันยอดเยี่ยมเนี่ยผมว่าบาร์บี้ก็รับรู้ได้แหละครับ เขาก็พูดเรื่องที่เขาอยากพูดอย่างตรงไปตรงมาแหละแล้วก็มันก็มีประเด็นอย่างที่ว่าจริงๆสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือประเด็นที่ว่ามันก็ เขาก็รู้ว่าถ้าอยากจะให้ message เนี่ยมันไปถึงคนทั่วโลกมันไปแตะหัวใจคนได้จำนวนมากจริงๆมันก็ต้องไม่คลุมเครือมันก็ต้องพูดชัดๆแบบนี้ซึ่งเขาก็ทำมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมในวิธีการที่เขาเลือกนะครับ Oscar ไม่สนไม่น่าสนคงสนแต่เรื่องเพิ่มคนดูมากกว่าผมว่าก็ไม่ขนาดนั้นครับแต่เขาก็มีมุมในการคิดของเขาอ่ะ บางที ไอ้ Golden Globe เนี่ยบาร์บี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะถึงแม้จะมีชื่อเข้าชิงนะแต่ว่า พูดก็พูดนะครับ Golden Globe อ่ะมันมีพื้นที่ให้บาร์บี้เข้าไปชิงได้ง่ายกว่าเพราะว่าเขามีการแบ่งภาพยนตร์ทางฝั่งของหนังตลกกับหนังเพลงออกมาอย่างชัดเจนไม่ต้องไปเบียดบังไอ้พวกไอ้ออปเพนไฮเมอร์อะไรพวกนี้นะครับมันมีโควต้าของมันดังนั้นบาร์บี้ก็มีโอกาส ไปมีที่ยืนในสาขาเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยเพียงแต่ว่า ใน Golden Globe บาร์บี้ก็ perform ไม่ดีนะครับถ้าเราจะเปรียบเทียบนะว่างาน Golden ไอ้ผลรางวัล Golden Globe ก็น่าจะพอชี้ให้เห็น ว่ามันจะออกหน้าไหนใน Oscar บ้างเนี่ย Golden Globe บาร์บี้ก็ไม่มีนะครับไม่มีได้รางวัลเลยได้รางวัลเดียวก็คือรางวัลทำเงินเยอะรางวัลหนังยอดนิยมอะไรแบบนั้นน่ะซึ่งก็ถ้าคิดแบบนั้นน่ะบางทีก็อาจจะไม่แปลกใจครับที่ไม่มีชื่อของ Margot Robbie กับเกรตา เกอร์วิกอยู่ในการประกาศรางวัล Oscar แต่มันปัญหามันคือถ้าหนังเรื่องบาร์บี้มันไม่พูดประเด็นเรื่องชายเป็นใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วมันพูดเรื่องชายเป็นใหญ่แล้วมันหายเนี่ยมันก็ได้คนก็มีสิทธิ์จะ question นะครับนั่นคือประเด็นของภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้กับการประกาศรางวัล Oscar ครั้งล่าสุดที่มีการประกาศรายชื่อผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงออกมานะครับ